สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มีแนวมาแบ่งปันกันคือเก่าล่ะครับ มีแนวมานำเสนอแบ่งปันกันอีกแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้เฮาสิมาสังเกต เครื่องซักผ้า สองถังครับ สองถัง สองถังซิงเกอร์นี่แหละครับ หรือยี่ห้ออื่นอาการเทียบเคียงได้นะครับ เราสิมาสังเกตอาการ สายพานย่านครับ สายพานย่านมันเป็นจังไดครับ อ่าเรามาเบิ่งน้ำกันครับ เราเราสิสังเกตหม่องใดครับว่าสายพานย่านครับ คลิปนี้เราก็มา เรียนรู้เบิ่งน้ำกันไปครับ พี่น้องครับ อ่า มาลองเบิ่งน้ำกันครับ อ่าเสียบปลั๊กไฟแล้วครับ เสียบไฟแล้วครับ เปิดซักครับ เปิดนาฬิกาซัก ไปซักหมุนครับ ไปซักกับหมุนกลับไปกลับมาครับ สายพานย่านเฮาสังเกตครับ เดี๋ยวเฮาสังเกตแบบนี้ครับ เอามือครับ ครับ เอามือจับไว้จังซี่มันสิอยู่เลยครับ แต่ว่าเสียงมอเตอร์สิดังครับ นะครับ เสียงมอเตอร์ดังครับ แต่ว่าใบบ่ไปครับ นี่คืออาการสายพานย่านครับ สังเกตบ้างไหมครับ นี่ครับ เอามือคมลงไปครับ สายพานย่านมันก็สิบ่ไปครับ ครับ มือคมสีมันก็บ่ไปแล้วครับสายพานย่านครับนะครับ แต่ว่าเสียงมอเตอร์ก็สิดังครับ นี่คืออาการสายพานย่านเด้อครับ หรือว่าถ้ามันมีผ้าอยู่ในนี่ครับผ้าหลายๆมันก็สิบ่ไปครับ มันก็สิมีเสียเสียงมอเตอร์ครับ นี่คืออาการสายพานย่านครับ นี่ครับแค่มือจับก็อยู่แล้วครับ นี่คืออาการสายพานย่านครับ นี่ครับแต่ว่าเสียงมอเตอร์ก็สิไปครับเสียงมอเตอร์ดังครับแต่ว่าใบซักนี่บ่ไปครับ แต่มันเจอผาหนักๆมันก็สิบ่ไปครับ ปิดไว้ครับ ถอดไฟครับ ถอดไฟผมสิเปลี่ยนสายพานนะครับ สายพานก็สิอยู่ในนี่แหละครับ สายพานสิอยู่หม่องนี่แหละครับ หม่องเป็นมูเล่นี่แหละครับ นี่ครับ เราผมจะถอดสายพานออกมาครับ นี่ครับสายพานก็ที่คล้องอยู่มูเล่นี่นะครับ นี่ครับสายพานเหลียวเห็นป่ะครับคล้องอยู่มูเล่นะครับ สายพานนะครับ นี่ครับสายพานครับ นี่ครับสายพานอยู่นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมที่ถอดออกมาเปลี่ยนเส้นไม้ใส่ครับ ครับถอดออกมาแล้วครับ ถอดสายพานมาแล้วครับ สังเกตเบื้องครับขอบมัน ขอบมันจะกิ้วแล้วครับ ขอบนี่สิกิ้วแล้วครับ แล้วผมจะเอาเส้นนี้ใส่ครับ มันสิมีเบอร์ของมันอยู่ครับ พี่น้องครับ นี่ครับมีเบอร์ของมันอยู่ครับ กล่องมันก็พอโฟกัสเนาะครับเนาะ นี่ครับเส้นนี้แล้วครับมันจะเปลี่ยนไซ ครับหลังจากเปลี่ยนสายพานแล้วเราก็สิมาลองเอาผ้าใส่เลยครับพี่น้องครับ เปลี่ยนสายพานเรียบร้อยก็สิมาลองเอาผ้าใส่ซักเบิ่งเลยครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเราเปลี่ยนสายพานไปแล้วครับ ตอนนี้เอาผ้าใส่ครับ เอาผ้าใส่ครับเดี๋ยวซักลองเบิ่งครับ น้ำใส่แล้วครับมาซักลองเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ บิดซักเลยครับ ครับ ซักได้ปกติแล้วครับ หลังจากเปลี่ยนสายพานเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ซักได้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดยกโป้งขึ้นครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อครับพี่น้องครับ ลำลำเรื่อยๆสู้ขู่สู้คนครับ